พี่น้องจ๋า เก็บตัวนี้ก่อน เห็นมัน นี่เด็กเห็นบ่นี่ ทางพี่น้องภาคอีสานเพิ่นหลายๆท่านเนาะ บ่าวต้อมเนาะ พี่น้องท่านใดฮู้กะจ้ะพี่น้อง แม่นแม่นสาวแม่นแม่นแม่น ผลงานเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ หมานคักขนาดนั้นเนาะ
จ้า
มีเห็ด
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สุผู้สุคนจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ว่างเด้อจ้า ก็เลยพากันมายามเบิ่งเห็ดระโงก หรือเห็ดดิน เห็ดหยัง เห็ดสารพัดเด้อจ้าพี่น้อง แต่จักมีบ่มี กลับไปลุ้นกันนะจ้ะ มากับน้าเพิ่น ต้อม
สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้บ่าวต้อมอยู่สวนป่าคลองท่อม มาเยือนสวนป่าคลองท่อมแล้วพี่น้อง ไปติดตามรับชมว่าหมานเห็ดอะไรเนาะ
จ้า
แต่ที่รู้เห็ดไข่หอมชุยๆ พี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้ เห็ดบ้านอัน ทางพี่น้องภาคอีสานเพิ่นหลายๆท่านเนาะ บ่าวต้อมเนาะ
จ้า
เบิ่งจ้ะ โอ้ย หางดอกงามแท้ๆเนี่ย เบิ่งแม่ หอมน่ะเลย
สวยๆเลย
เข้ามาปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยเด้อจ้า เดี๋ยวบ่าวต้อมจะไปทำธุระก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แป๊บนึง เดี๋ยวบ่าวต้อมก็มาจ้า จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง เห็ด สาวลุงว่าน่าจะเป็นเห็ดก่อได้จ้ะพี่น้อง ถ้าเห็ดน้ำหมากเพิ่นสิบ่แบบนี้จ้ะ จ้า จ้า เดี๋ยวไป สาวลุงว่าเห็ดก่อ อ้าวเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดฮู้กะคอมเมนต์มาบอกสาวลุงหน่อยเด้อจ้ะ เนี่ย น้าสาวเพิ่นว่าเห็ดก่อ แต่เห็ดก่ออีกชนิดนึงครับ บ่อนสาวลุงไปเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาบอกสาวลุงหน่อยเด้อจ้า สวยๆทั้งนั้นจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเห็ดน้ำหมากเพิ่นสิบ่แม่นแบบนี้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดก่ออีกชนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ บ่าวต้อม
อันนี้เห็ดก่อเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดน้ำหมากเด้อ บ่แม่นเห็ดแดงน้ำหมาก
จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดระโงกจ้ะ
เห็ดระโงกหินเปล่าสาวลุง
จักเบิ่งก่อน
ขาข้างในก็ออกสีเหลือง เห็ดระโงกเหลือง เพิ่นตากแดด กลายเป็นออกสีน้ำตาล ไปพี่น้อง
นี่จ้า ดอกงามๆจ้ะ
เห็ดก่อพี่น้อง
เห็ดก่อชนิดน้อยนะอันนี้เนาะ
เห็ดก่อยาง
<laughs> ก่อยางแล้วก่ออ้าว ก่ออีหยังลูกเพิ่นฮ้อง เอ้า ไข่เห็ดระโงกเด้อจ้ะพี่น้อง
มาแล้วจ้า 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 โอ้ย ขาลากไม้ งามๆจ้า ไป
เก็บเถอะ นี่จ้ะ
เนาะสาว สวยๆจ้ะ
งามจ้ะ เอาเก็บ
นี่แหละเขามาขูดหาเห็ดนี่แสดงนะ
หาเห็ดก่อสาว
นี่นะ เห็ดข้าวแป้ง
จ้า ดอกบักใหญ่เห็ดไข่เด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ
ดอกสวยๆจ้ะ
ไป เอา งามๆจ้ะ คือจิ้มไก่แต่ละเท้า สีคือซีดเท่าตัวนี้ เห็ดก่อเด้อจ้ะพี่น้องเลยนะ
เห็ดก่อได้ บ่แม่นเห็ดน้ำหมากเด้อ
จ้าจ้า เอา งามๆจ้ะพี่น้อง แม่นแม่นสาวแม่น
เห็ดก่อเด้อพี่น้อง
เอา ดอกงามจ้ะบ่ต้อง
นี่เด้อ นี่เด้อ
จ้า จ้า
มันเพเลยนี่
แม่นหมดเลยพี่น้องจ้า ฮ่มเดียวเลย
ฮ่มเดียวเห็ดก่อ
ฮ่มเดียวหมู่เดียวเลย
เห็ดก่อพี่น้อง
แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกมันอยากนั่น
เอามา เก็บมาใส่ใจแล้ว แต่ดอกเพิ่นอยากน้อยจักหน่อยเนาะ สิ เธอมาพี่เถอะ
เห็ดก่อน้อย
เก็บแล้วนี่ นี่มา
โอ้ย
เก็บเถอะ แม่นแม่นสาวแม่น
ออกหลายเห็ดอันนี้หั่น
เห็ดก่อเนี่ยนะ
เออ นี่เขาเรียกเห็ดก่อเลยนี่
แม่นเลยเห็ดก่ออันนี้ แต่เป็นเห็ดก่อน้อย
จ้ะ
บ้า นี่เขามาหาแรกนี่ก็เขาเอานี่ค่ะ
งามๆจ้ะ อ่ะ ดอกนี้ปิดไว้ก่อนเนาะเถอะ
ปิดไว้
จ้ะ
นี่จากนั่น นู่นจากนั่นแล้ว
พี่เขาตัวพี่มัน
งามๆเลยจ้ะ
แต่เพิ่นก็อยากดอกน้อยเนาะเถอะ บ่คือดอกใหญ่บ่อนบ้านเฮาอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกน้อยก็ให้ได้เก็บแล้วเหรอลุง
โอ้ สวยเนาะ หนาปึ๊กอยู่ งามๆ เอ้า
เห็ดแดงยางจ้ะพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากมันป่าตัวคุณป่าตัวหุ่น
เห็ดน้ำหมากจะดอกไม่หนาแบบนี้เนาะสรุป
จ้ะ มันเจอเห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง หมู่บักใหญ่เลยบัดนี้
สารพัดเห็ดพี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้อง
เก็บ
เห็ดถ่าน วันนี้จะเป็นเห็ดรวมแล้วพี่น้องเด้อ เป็นเห็ดถ่าน เห็ดแดงก่อเนาะ
จ้ะ
ก่อยาง
สีกลางเป็นเห็ดแดงด้วยค่ะ
จ้าจ้า
เห็ดแดงมันเป็นเครื่อง แต่คนใต้เขากินดีหันเห็ดอันนี้ เขาฮ้องเห็ด
เห็ดอะไรสาว
เห็ดเมืองลับแล
อ๋อ
เก็บตัวนี้กับมือเวลามันออกเลย
งามๆจ้ะ
เรียกเห็ดเมืองลับแล
นี่พี่น้อง
จ้ะ เอา พอแม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง ตัดอยู่
เป็นหมู่เป็นหมู่เลย
ตัดอยู่เลย เป็นแผ่นอยู่ความออกนะ โอ้ย สารพัดเห็ดอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดอยู่
คลองท่อม
จังหวัดกระบี่ อำเภอคลองท่อมจ้ะ
เห็ดถ่าน
มีจุ่มดำกับจุ่มบ่ดำนะคะ
จ้ะ
เห็ดละโงกน่าสิบ่เจอว่ะ
เดี๋ยวก็เจอ
วายแล้วคือว่า
มันเอาที่บอกมันเอาที่บอกรถฝนตกบาดนี่ค่ะ
ร้อนขนาดเลยเนาะ
เออ นี่ยัง
ดอก
ดอกไง
ดอกนี้ได้สวย เห็ดถ่านก็เอาเนาะสาวลุง
โอ้ย กินแซ่บคือเก่า
เฮามายันคลองท่อมแล้ว เป็นเห็ดรวมพี่น้อง เห็ดอะไรเอาหมดเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
เกือบเต็มตะกร้าแล้ว เห็ดระโงกจ้ะ สองดอก มาแล้ว
ต้องหารถ
งามขนาดเอาเถอะ
นี่มันเทละแถวมันเทออก
อันนี้เห็ดน้ำหมาก
แดงน้ำหมาก
เขาเทเขาปุ๋ยเอาเลยที่ดอก
จักดอกเถอะ
สี่ดอก
โอ้ นี่จ้า เอาเก็บเถอะ งามๆจ้ะ
เขาต้องขูดดินเด้ นี่นะ เห็นบ่
เห็ดเผาะ
มันดินมันถม เห็นบ่สาวลุง
แม่นนะ
โอ้ นี่บ่ต้องเอามีดน้อยขูด บ่ต้องเอ้ย
มีดน้อยบ่
เออ เขาขูดหน้าดินนะ เขาจะได้เห็นมัน นี่เด้ เห็นบ่นี่ ตั้งหลาย มึงดิ เขาเห็นเขาเฮ็ดเอาวะ มันบ่เคยหาเฮ้ย เห็นไหม ที่ใดเขาขูดคือแท้ ขูดไปไหน
ห่างเอาตัวแทนมานี่
ห่างเอาห่างร้อน
เอา นี่แหละคนที่ห้ามหัน
โอ้ เบิ่ง เห็ดระโงกจ้ะ
งามจ้ะ ไป
สวยมากเลย โน่นๆ เบิ่งสาว
นี่มันคือราคา
สารพัดเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่เอาดอกอ่อนๆ ดอกแก่ก็จะเอามันเลย
โอ้
แก่ได้สาวอ่อนหมดเลยนี่
แซ่บคือเก่าสาว
ฮะ
อันนี้ดอกมันเห็นไหม
เทมไปพัน
ที่มันแก่แล้ว
เออ นี่มันบ่แก่แบบนี้ มันเป็นสีขาวเห็นบ่นี่ มันบ่แก่นะคะ นี่ เป็นสีขาวมันบ่แก่ เอาโลด
เห็ดเพาะฝ้าย
จ้ะ สารพัดเห็ดอีก
เอารวมมิตรไปเลย
เป็นเห็ดรวมเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดรวมจ้ะ รวมมิตร
เอาหมดเลย
หาเห็ดเพาะเพเลยนี่ พอฝนตกมันจังบาน นี่ดิบ่าวต๊อบนี่มันเพเลยเห็นบ่นี่
เน่า
โอ้มันดินพูนแบบนี้เว้ยโอ้
ดินพูน
นี่เดี๋ยวบ่าวต๊อบหลายขนาดทางนี้
เก็บมาเถอะ
แต่เดี๋ยวมันบ่งามมันเน่าก็จะเอากันแหละมันมีเบิ่งออก ให้ฝนตกคักๆคุณจะเห็นคักเห็ดเพาะหัน
ฝนตก
เริ่มสาวเอ้ย
ฮะ
นี่เริ่มอย่างนั้นแล้ว
เน่าแล้ว
เน่าก็จะเอามันเลย
ได้สองสามดอก ไปหาต่อ
เน่าเลยไป บ่าวต้อมไปเดี๋ยวอุ้ม
กี่ดอกกี่ดอก
งามมาเลย
งามนี่ มาแล้วเฮ้ย
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
มาแล้ว
ดอกงามๆเลย เอาเก็บเลยจ้ะ โอ้ยังอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง
เฮ้ยดอกเหลืองจ้ะ
เห็นบ่าวต้อมค่ะ ยังหมานอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ถึงเรามาไกลก็ไม่ผิดหวังจ้า
อ๋อสีขาวเท่าเออสีไข่ว่าแม่นสีขาว
งามจ้า เห็นนะสาวว่าตรงข้างหน้านู้นมีอีกเนาะสาวลุง
จ้ะ
ความมาตัก
ให้จ้าพี่น้อง
อุ้ยงามๆจ้า
เอาไปไป
ไป
<laughs> เอาเท่าเก็บ
ดอกยังใหญ่เลยเนาะสาวลุง
จ้ะ เก็บมาเถอะ
เห็ดถ่านจ้ะ
เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง อ้าวยังมี
ดอกก็สวยจ้า
มาตัวนี้บัดนี้พี่เท้า
นี่ยังสวยอยู่เด้
จ้าจ้ายังสวยอยู่ เอามา ดอกนี้
ยังพอได้เก็บอยู่ได้เห็ดผึ้งนกยูงเนี่ยเนาะ
จ้ะงามจ้ะ
นี่ของสวยงามเฮา ไปหาต่อ
สักดอกเท้า
นี่ก่อนนี่เห็นยัง
เห็นแล้วสองดอก
นี่ดอก
อ๋อสามดอก
นี่ดอกแล้ว
สี่ดอกเลย
นี่
อ๋อจ้ะมาเอาตัวนี้ก่อนมาอันนี้ก็ได้เก็บก่อน
อ๋อ
ค่ะลอกไหม
ขาลักไหมพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นขาดจังเดือดจังใดเนาะสวยๆจ้ะ
ค่ะไม่จ้ะ ถ้ามาจะเห็นบ่
กลับมาถึงหิน
อ่ะเก็บไว้จ้ะ
เบิ่งดอกเลยสุดยอดเนาะ
จ้ะ
ยังหมายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนป่าของท่อมเนาะ
ต้องสวนป่าของท่อมต้องพอได้หาได้เล็มอยู่เนาะ
จ้ะ
ยังงามจ้ะเห็ดละโงกเหลือง ดอกก็สวยเนาะสลุง
จ้า
เห็ดระโงกเหลืองนี่
เอาเก็บเลย เป็นอย่างเท้า
ขารากไม้
ขารากไม้
พุ่มงันงันงันอยู่สวยๆจ้ะเพิ่นนี้
ไปทำเชื้อป่ะ
อันนี้ไปทำเชื้อเนาะ
ไป
แต่ถามว่าใครไม่เคยยังไม่ได้กินสามารถที่เก็บไปกินได้เนาะ
กินได้จ้ะ
แต่เราเอาไว้ทำเชื้อดีกว่า
เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง
นู่นอีก อีกดอก ดอกสวยงั้นเลยเนาะ
จ้ะเอาตัวใดก่อน
เอานี่ละก่อน
เอาเก็บเลย มา
นี่ถงเอาไว้ก่อนเนาะสองดอกข้างขา งามขนาดเลยจ้ะ หล่นข้าบไป สวยเนาะสลุงเนาะ
งามงาม
นู่นข้างหน้าเนาะสลุง เห็ดระโงก เห็ดถ่าน เห็ดผึ้งนกยูง
เห็ดแดงก่อ
เห็ดแดงก่อนู่นสลุงได้ไหมสลุง
แดงแล้วบ่เถอะ
เพิ่นขาลากไม้ได้อยู่
ป่าของทอมได้อจ้ะพี่น้อง ป่าเพิ่นสิปลูกแซม เนี่ย เป็นป่ายางนี่จ้ะ เป็นแบบนี้ แต่ก็สิฮกได้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
อื้อหือขาลากไม้เนาะสลุง
จ้ะ
เห็ดระโงก ระโงกเหลืองน้อย เห็ดถ่านดอกสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ขาอวบ เห็นไหมนะสลุง
จ้าเห็น
มือบังอยู่บ่
บ่บ่บ่
นี่
โอ้ยดอกบางใหญ่นะเธอ
ดอกใหญ่ นี่ อือหือ
เอาได้ปะ
หนามขาหนาม นี่อีกดอก
โอ้ตัวแท้ก็บ่เห็นนี่เนาะเพิ่นดำเนาะ
จ้า ขึ้นชื่อว่าเห็ดถ่านสลุง งามเนาะ
จ้าปดจ้าพี่น้องเต็มตะกร้าเฮาเลยเด้อจ้า
นี่ยังไม่หมด อีกดอก
บ่ต้องมาบ่ได้หมดง่ายเด้อสาวลุงเอ้ยว่าซั่น
ไม่ได้หมดง่ายได้
อ่ะดอกบ่ใหญ่
ดอกใหญ่ขนาดไหน สวยๆจ้ะ
มีอีกไหม จ้ะ ดอกเดียวนะคะ
ดอกเดียว กินยากพี่น้อง ไอ้ขาลักไม้เนาะ
จ้า
ไป
อ่ะ งามๆจ้ะ
เห็ดแดงน้ำหมาก
อ่ะ ดอกนี้เลย
เหี่ยวแล้ว เอาไม่ได้นะ
ไป แม่น มีแต่รอยเพิ่นเอา เอา เท่าเก็บ
สวยงามมากเลยจ้ะ สุดยอดเนาะ
จ้า งามๆจ้ะ
ว้าย เต็มตะกร้าอึ้งตึงจ้ะพี่น้อง
จะประบานเมื่อเดี๋ยวนี้พี่น้อง
บานกระดักกระโด
เบิ่งดอกว่าใหญ่ๆเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
ปานเห็ดระโงกขาวจ้ะพี่น้องจ้ะ ความงาม เอาเก็บเท่านี้ก่อน
สวยๆจ้ะ
จ้ะ งามๆ เอาตัวใดกันเถอะ บ่
ดอกสวยกว่า
ดอกบานไปเฮ็ดเสื้อเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เอาตัวงามมาแหละ ปุ๊ยังตัวงามอยู่เด้อ ดอกเป็นไข่เป็นจูมอยู่
อื้อหือ ได้ตัดแบบนี้สิลูก มันลึกจัดเนาะ
จ้ะ บ่เป็นหยังดอก เอา
ไป
เก็บมา ยังจุ่มเดียวเด้อจ้ะพี่น้องเนาะเฒ่า
มันติดรากไม้เอาไม่ได้เลยสาวลุงเอ้ย
จ้ะ บ่เป็นหยังดอก
เสียดายขนาดเลย
เอาที่เอาได้
สวยจ้ะ
พี่ไปนะ ดอกสุดท้ายจ้ะพี่น้อง จุ่มนี่หมานคือเก่าเนาะเฒ่าเนาะ
สวยจ้ะ
นี่จ้าพี่น้อง หมานคือเก่าเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ไปเฮากะ นี่จ้ะ
เห็ดน้ำหมากดอก เห็ดถ่านดอกสวย
เห็ดถ่านดอกสวยๆนะ เห็ดหยัง ถามพี่ถามน้องแล้วนะ เห็ดหยังนะ
อันนี้เห็ดอะไรพี่น้อง เบิ่งลักษณะดอก คอมเมนต์มาบอกบ่าวต้อมแหน่
ว่าเห็ดหยังเนาะ ดูผลงานเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ หมานคักขนาดเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
มีเห็ด เอาบอกพี่บอกน้องก่อน
เห็ดแดงก่ออยู่ข้างล่าง เห็ดถ่าน เห็ดระโงกเหลือง เห็ดผึ้งนกยูง
น่าจะเป็นเห็ดก่อแดงน้อยเนาะเฒ่าเนาะ ตัวหั้นเนาะ โอ้ หลายชนิดเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดอยู่คลองท่อมเนาะ บ่าวต้อมเนาะ มันหมานเด้อจ้ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดกันไหนต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า